ถ้าเจาะตรงอ่ะ เราเราเราจะไปเล็งตรงองค์พระยากอ่ะเมื่อกี้
ไม่
อันนี้ตรงมันต้อง
ลองลอง
ตอนนี้ก็ขึ้น
เอียงเอียง
ลองลองใส่น็อตไปก่อนไหมอ่ะเจาะใส่น็อตก่อนแล้วก็เอาไปยิง
มาดู พี่แจ็ค กับ
ไม่ได้ มันต้องเจาะให้เอียงเรียบร้อยก่อนไง
ท่านเอกท่านเพชรติดลายนะคะ ติดบนเกียบนะคะ
มันต้องหาหาว่าเอียงครับประมาณไหน
บนองค์พระนะคะ ตอนนี้
ไม่ ไม่
ไม่
พระอาจารย์เพชรครับเมตตาอันนี้ของพระอาจารย์แจ็คครับ
อ่ะกาแฟก่อน แล้วก็คิด เดี๋ยวคิดไม่ออกอ่ะกาแฟมา
คุณจะโปร่งคุณจะโปร่งครับโปร่ง
เดี๋ยวฝุ่นจะลง เดี๋ยวหายร้อน
อย่างนี้เหรออย่างนี้ไว้อย่างนี้หน่อยนึง
เมื่อกี้มันจะต้องเอียงไปทางนี้
ไม่ใช่อย่างนี้ก็ลงล่างอยู่
อันนี้ของพระอาจารย์เพชรครับไข่ซื้อมา
กาแฟน้ำสอง
ยังนี่อาจารย์ถูกถึงว่าถวายพระอาจารย์ถูกเขาก็ถวาย
อืม
มารอ่ะ
ฮะคนละจิต
ฮัลโหล ฮัลโหลโทรศัพท์ใคร
ตาเพชร
อ่า
เดี๋ยวไปเจาะเองดีกว่า
เดี๋ยวผมจะเอียงมุมให้ก่อนแล้วกัน
ยังไงอย่างนี้เหรออาจารย์ผมว่าผมอย่างนี้นะ
ต้นฟาระฟาระทำอะไรอ่ะ
ภาระขี้ภาระแน่เลยเนี่ย
เอาผ้าเปียกเช็ด
อย่างนี้เหรอ
เอาผ้าเปียกผืนใหม่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละ
นี่ไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่เหรอนี่อะไร
เออ
มันเวลาไอเนี่ย มันจะเอียงๆจากองค์พระแต่แนวแนวแนวไอเนี่ยไม่ไม่ต้องเอียงตาม
โอ้ยในกระติกก่อนดีกว่าพี่ โอ้ยไว้ไว้ไว้ในกระติกก่อนดีกว่ามันจะเย็น
ไม่ใช่เหรออย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อย่างข้างอย่างนี้ไม่ใช่เหรออาจารย์
ขึ้นไปดูหน่อยครับ
ผ้าเปียก
อย่างข้างอย่างนี้ไม่ใช่เหรออย่างนี้นะ
เออใช่ มันจะเอียงข้างประมาณนี้
อย่างนี้นะ
อืม
ข้างบนมีผ้าเปียกไหมครับ
เอ๊ะเดี๋ยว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 .